มาเอาแพลวตกไปไหนแพลว
ตกเลยเหี้ย
แค่ออกไปแล้ว
มึง อ่ะถ้าก็อมรซีซี อ่ะ
มาร์ค
มึงถอน
ให้มา
อ๋อ
สมองอย่างเนี้ยกูถามจริงๆนะ
ถอนแล้วถอนแล้วไปแล้วไปแล้วออกแล้วเดี๋ยวออกแล้ว
ไอ้มา ไอ้มาไปเรือแล้วก็ตกไปอ่ะ
เนี่ยไปยังออกเล่นยัง
ไปแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
น้ำท่วมปะเนี่ย เมื่อจะมีหลอดไฟวะ
ทั้งตัวกูนะตอนเนี้ยมีแค่แก้วน้ำแก้วเดียว
ผมจำเพิ่ม เออเก็บ
กูทำตะข่ายทำเรือต่อได้ป่ะ
ชัดจอนี้เนาะ
เฮ้ยมึง กูเลยเรือ
ไม่มีอะไรทำ
เรือเราใหญ่มาโอ้ยนู่นถัง ไอ้แค่ก่อใหญ่เสียดายก่อใหญ่วะไอ้สัตว์ รู้สึกว่ายังใช้งานไม่คุ้มเลยกับก่อใหญ่นี่
มาร์กเหล็กไปไหนอะ
เล็กอยู่ในตัวกู
เอามาหลอม เอามา เอา copper หลอมไว้กัน
มึงทำไมมันน้ำท่วมวะเพื่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วทำไมต้องตั้งไก่ขนาดนี้อะฮะ
มึงหลอมอะไรอยู่เนี่ย copper เหรอทาม
copper
มึงสร้างเตาอีกสัก2 อันดิ
โอ้โหโอ้โห
ดูของก่อน
เดี๋ยวกำลังไล่เก็บไม้อยู่ มีเชือกปะ
เนี่ยเดียวที่เอาไว้ขับดวงไฟ
อ๋อ รอ
โอ้เหี้ยไม้กูหมดเลยวะไอสัตว์กูมาต้มน้ำ
ไม่ได้นะ
มันก็หมดเหมือนกันไม่มีใครมีไม้เลย
ไอ้ชามถัง3 อันไอ้เหี้ยมึงต้องเอาให้ได้นะเว้ย
นะติด
ตีเป็นที่ตาย
อยู่แล้ว
ที่เป็นที่ตายอ่ะถังเหี้ยนั่นอ่ะ
อุ้ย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 
โอ้ไม้3 อัน 4 อันโอ้โห
ไปแล้วกูอะ
คือมาร์คมีตีนเป็ดอะแต่ว่าจะตามให้เลย
เฮ้ยกูจะตายดิกูเพิ่งเห็นเดี๋ยวฉลามแดก
แบบ
นั่นไง
มันก็จมจริงๆ
ฉลามแดกกูอยู่ฉลามมึงว่ายขึ้นเรือเลยเหรอเยี่ยมึงขี้โกงมาแล้ว
แบบ
ไอ้กล่อง
มันแดกกูแล้วมันแดกกูอยู่
เฮ้ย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 
เก็บเองเก็บเอง ไว้ ไอ้ทำมึงทำไอ้ที่แทงให้กูอันดิฉลามจะแดกกูละ
ทำอะไรอะไรมาแทงกูไม่มีอะไรเลยตอนนี้ทั้งตัวนี่ตัวเปล่า
มา
กูเก็บ copper ใส่กล่อง
แดกน้ำก่อนแล้วกันนะขอเติมเต็ม เฮ้ยกองข้างหน้าเฮ้ยกอง โอ้ชิตแมน กดอีย้ำๆกดอีรัวๆกล่องเก็บไปยังไงตรงนั้นอะ
ตรงไหนอะ ยังมาไม่ถึง
เออข้างนอก
เฮ้ยได้ผ้าม่านวะ เริ่มมีของแล้วชิบหาย เอาอะไรต่อนะกูต้องทำอะไรนะ กูมานั่งคราฟของดีกว่าวะ
อามี่ครับแบบครับเบ็ดให้หน่อย
ครับเบ็ดโอ้โห
เฮ้ย กูกำลังจะครับเพื่อน
ยากเลย
อะไรยากเลยเหรอเอ้าเบ็ดยากเหรอเนี่ย
ต้องเป็นแต้ม เดี๋ยวกูเป็นช่างซ่อมเรือให้
กูไปชาวประมง
ได้เดี๋ยวกูครับเบ็ด
ไปควานมา
ไอ
ล็อก้ เฮ้ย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 จมใต้ท้องเรือวะ
ใช้อะไรบ้างอะเบ็ดอะ
นี่รอก่อนแป๊บนึง เอาเบ็ดใหญ่เลยนะเบ็ดยักษ์เลยนะไม่เอาเบ็ด
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่เบ็ดเทพ
อยู่ในหมวดไหนอะ
เบ็ดดอก อยู่ในหมวด
อ๋อฟิชชิ่ง
เยอะ
เนี่ยนะ
เกมเก็บใบไม้หน่อย
เบ็ดกระจอกก็พอแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเพื่อนมึงมันใช้ได้แป๊บเดียวจริงนะ
จริงเหรอ
ใช่การตกปลา
ไอ้ทามมีก้อนอันนั้นกี่ก้อนวะ
เฮ้ยขอ
ก้อนอะไร
ใบไม้ดิ
กูจะได้ละกูจะทำไอ้หัว แทงอะไอ้ที่ไม้แทงอะไม้แทงหัวเหล็ก
เดี๋ยว
หมวก
ตัดเชือกอีกสอง
มาดิสัตว์ อ้าวเหี้ยต้องเป็นเหล็กแร่
ใช่
เหล็กแร่ ทำไมอะคือทำไม่ได้อะทำไมกูจะทำไม่ได้ล่ะเหี้ย
ครับ เกมจะตกหรือให้กูตก
ดินหกสครับตะปูน็อต
ลองขอลองมาดิขอลอง
อือฮึ
ตกยากหรือเปล่า
นี่นี่อยู่นี่นี่นี่ ฮัลโหล
เก็บ
กูกำลังจะทำ
เก็บ
กูเอาไม้มาใส่เติมเตาให้พวกมึงละไอ้เหี้ย
กู ต้องทำขวานเพิ่ม เผื่อหรือของ
กดตัวอะไรเนี่ย
คลิกซ้าย
ไปแล้วพอตกได้
รอก่อนแล้วก็ให้กดคลิกซ้ายอีกรอบ
โตเตอ มือฉลามกา
มาร์ค
ฉลามกา
ดิสัตว์มาดิมาดิมาว่ายไปไหนอะไอ้หนุ่ม แหมไอ้เหี้ยพอกูมีของดีแล้วว่ายหนี
เตรียมตกเสร็จมึงต้องมาปิ้งเลยนะต้องมาปิ้งเดี๋ยวไม่ทัน
มาดิมาดิ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
มาดิ
ไม่มึงดูปลาที่เหลือดูน้อยมากแล้วเดี๋ยวเราหิวอีกอะ
โอ้โหกูว่ายออกมาไกลมาก
กูจะต้อง ตัดมาไอ้ไม้อีกอันหนึ่ง
ไหนมึงอะมึงอยู่นี่เหรอแชะ แชะ
ไอ้หมา
แชะ
ไอ้หมาเป็นเกย์สัตว์
ตะปู
อะความาร์กก็รู้จักไปไอ้สัตว์รู้จักอะความาร์กไหม
นอนฉลามมันอะ
แชะแชะ
แหมตัวเล็กปิ้งอันเล็กพอ
แชะ แชะ
อะไรนะ
ตัวเล็กปิ้งอันเล็กพอมันเปลือง
เอาคืออะไรมีอะไรอะไรด้วยเหรอ
นี่ไงเตาเล็กนี่เตาเล็ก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 
มีตะแกรงเล็ก 3 อันเนี่ยไม่ใหญ่มันเผื่อมันจะมีปลาตัวใหญ่ตก
อ๋อเขาเรียก เตาโบราณ เรียกเตาโบราณ
เตาอังโล
ไอ้ทางมึงทางสร้างเตาอีกดิ เตาเผาเหล็กอะเตาเผาเหล็กอะสร้างดิมีอะไรเหลือวะขาดอะไร
เตาอ่ะ ได้เลย
ทำไมไม่เก็บของเนี่ยไม้ติดเต็มเลยเนี่ยฮะทำไมไม่เก็บของฮะ
โคตรสิ้นเปลืองอ่ะ
เนี่ยขวดเปล่าเนี่ยมันเก็บปะ
ไหนฉลามไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ
ดินเหนียว เดี๋ยวนะหาก่อน
เหนือกี่ก้อน
มันมีในนี้หรือเปล่ามีปะ
อาจจะมีนี่
นี่ไง มี
กอง
ตกปลาได้แต่นิดเดียวไม่ได้ทำไมไม่มีตัวอื่นเลยอ่ะ
เป็นเนี่ย มันต้องมีดิมันต้องมีดิ
เอ้ยมีหลายชนิด
เบื่อหัวฟ้าฟ้าหัวฟ้าฟ้า โอเคได้แล้ว
ตากก่อน
ฉลามมันไปไหนวะไม่เห็นมีฉลามเลย
เด็กก้อนใช้ไหมมึงอ่ะ
เหล็กก้อนดิไม่มีใครใช้หรอกมั้ง
มึงจะทำ
ก็รอครับอ่ะกูรอไอ้ทามสร้างเตาอ่ะ
กูไปใช้ อ่ะ
เหล็กอยู่กับกู20 อันอ่ะ
ตากแดดอยู่
เหล็กที่คาบแล้วนะที่เป็นแท่งนะ
มาก็เหล็กมาใส่กล่องไว้ก็ได้เดี๋ยวนะครับเนี่ยมีเอาปะ
อ๋อถ้าเป็นแท่ง
มี2 อัน ถ้าใช้ได้เลยอะ
ใช้ไปละกูใช้คาบน็อตไปละ
เอาละ เราทำเตาให้มาร์กก่อน
เอ๊ะอ๋อไม่รู้ว่าใครทิ้งอะไร
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าตัวเล็กตัวใหญ่คือตัวไหนอ่ะ
เออถ้ามึงกดตัวเล็กแล้วมันวางนะ ก็ถือว่าได้
เออกดตัวเล็กระวังไม่ได้ครับย้ายไปเตาใหญ่
ใช่
อืม
แต่ เทพมึงกินปลากูเห็นนะกูเห็นนะมึงกินปลา
กูขอโทษแต่
กูเห็น
กูหิว
ปลาดิบเหรอ
เฮ้ยนี่กล่องของมันสามอันเลยนะ
จริงๆ กูกินปลาดิบ
เดี๋ยวก็ตาย
อ๋อนี่ใช้ไม่ได้อ้าวกูกดกินอีกแล้วทุกคนกูขอโทษ
วางไว้ <laughs> ไม่เป็นไรเราให้อภัยได้เสมอ
เดี๋ยวมึงกินดีกว่า
มือใหม่
หิวน้ำอ่ะกินน้ำก่อน หิวน้ำ
มา มาทำ
นอกจอคือมันไม่มีใครเติมน้ำเลยทุเรศ
ของกูฟูลแบ็กอะ ฟูลแบ็กอะ
ใครกินน้ำแล้วไม่เติมไหนมึงมันเติมทุกอันนะเกม
ทุเรศ จริงไปะเนี่ย
จริง
ฮะ
จริงมึง จริงๆเลยกูบอกเลย
มา
มันเต็มทุกอันนะ
อยู่ไหนมึงเนี่ยกูจิ้มมึงกูจิ้มมึง
เต็มทุกข้างเฉยๆหรอก
ฮึบ อันนี้
จอนเนื้อฉลามให้มึงกิน
เอามาไว้นี่
ดิไอ้เหี้ยนี่อันนี้กูมีทั้งออกซิเจนทั้ง
อันนี้
เฮ้ยอะไรหายไปอ่ะ
แชะ
เอามาไว้นี่
แชะ
เตาหายไปเหรอ
นี่กูมาทำเตาฝั่งนี้
อะไรให้ไป
อ๋อ อยู่ดีมันก็หายไปกูก็งง
แชะ
มีตะปาให้ไปโฟกกิน
แชะ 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 มาดิเหี้ยมาดิมึงมาดิมึงมาไอ้สัตว์มา ทำไมได้สัตว์ ก็มาดิสัตว์ กูโจรสลัด เพื่อน ยังอยู่กันไหม
อยู่
อยู่ครับทำไม
ดูดิ
กูเอาอะไรมาให้
กูกำลัง ย้ายเรืออยู่
ของจริง
อยากได้หัวหมูป่าเลย
เฮ้ยตามมึงเอาหัวหมูป่าไปทิ้ง
เออนกก็ดิเฮีย ตายเลยกู
ถ้าเราฆ่านกเราจะได้หัวนกพอ
แต้มปลาดิบใส่ไว้ไหนเพื่อน
เอาปลาดิบโยนมันก็ได้ เอาไปปิ้งเลยก็ได้นะพี่
ปิ้งเลยนะงานอะ
เออปิ้งเลย
ปิ้งเตาเล็กก็ได้ใช่ปะ <laughs>
ได้ ปิ้งได้สามอันปลาใหญ่ปิ้งปลาเล็กได้สาม ใช่แล้วกล่องมาเป็นกล่องหิน
กำลังย้ายของอยู่ จะได้ไม่งง
รู้นะ
อันนี้เนี่ย
ตอนนี้หลอมเสร็จยัง
ยังเลยเพิ่งย้ายมา เอามายัดก่อนก็ได้มาเหล็กอ่ะเดี๋ยวกูนั่งหลอมมาให้
เชือกอยู่สอง
สลาย อ่ะ
ตะเล็ก ไอ้ทามเดี๋ยวมึงเตรียมทำนะให้กูด้วยนะ เฮ้ยไอ้ทามใบไม้กับเชือกนี่กูครับเอาใบไม้เป็นเชือกไปเลยนะ
อ่า
จะไม่แบบเพราะใบไม้มันเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
มีที่นอนอ่ะ
นะครับ
เหลือ
พวกที่นอนพวกอะไรพวกนี้ต้องใช้ใบไม้แต่ยังเราไม่ได้ใช้
อ่ะกูได้เชือกมา16 อัน
ยัดเข้าไปเลย
เฮ้ยขอสองอันดิ
มาเอาดิในตู้เนี่ย
ตู้เครื่องมือ
เหล็กมี20 ก้อนพลาสติกเอาไว้ไหนเพื่อน
เดี๋ยวกูไปเอาอันนี้ก็ได้
หาอยู่
เฮ้ยกูตกได้รับที่แคสเดอะมึงคืออะไรอ่ะ
แมว แมวเอาไปวางเพื่อน
ตกแต่งไม่เฉยอย่างเงี้ยเหรอ
วางเลยใช่
ทำ
โต๊ะ
เนี่ย
learning
ครับไอ้ที่ดำน้ำกับ
เราไปไหนมา
ไปขี้มาโอ้ไปขี้
ไอ้นั้นเถอะ
ปวด
ตีนเป็ด
อ๋อมันก็เลยต้องออกก่อน
น้อง
ใช่
กูก็ว่าทำไมแพลวมันเด้งออกวะ
เดี๋ยวตาย
ทำครับ
เฮ้ยแล้วไม่มีใครเก็บเนื้อปลาอะไรอย่างงี้สักทีกูจะได้ปิ้งจะได้ทำอะไรไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็เก็บต่อเลยเสกก็เก็บดิเสกเก็บดิ
มันยังไม่ถูกเกมต้องเอาไม้มาละ
ขาดไม้เหรอไม้
เต็มหมดแล้ว
ขาเท่าไหร่
ใช่ใช่ เกมมึงเอาถ้าเอาปลาเล็กปิ้งอะมึงปิ้ง
เฮ้ยปลาวานไอ้เหี้ยปลาวานปลาวานไอ้สัตว์ปลาวาน
เตาใหญ่ได้ปะ
ไหนไหนไหน
ไอ้ประวาน
ปลาวานไอ้เหี้ยปลาวานลงมาในน้ำเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
มีตรงไหน
โอ้โหไอ้หมากูกลัว
อุ้ยกลัวกลัว
เฮ้ยน่า
หมากูกลัว
กลัว
กลัวไอ้
กู
กลัว
สัตว์
กลัวกูกลัว
กลัว กลัว
เดี๋ยวว่า
แทง
ไม่เอา
น่ากลัวเลย
แทง
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
แทงแทง
ไม่
ตัวยังใหญ่เลย
อุ้ยขนลุก
มึงจะแทงปลาวานเฮ้ยข้างหน้ามีเกาะไอ้มาร์ค
ไม่ได้เฮียน่าตายที่
เอาของไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ใช่เกาะดิอะไรวะ
กลัว ไอ้เหี้ยใครเอาปลาวาฬมาวะ
มาเดี๋ยวกูลงไปเองกูลงไปเซิร์ฟเองนั้น
นี่
เอาของไปก่อนได้ไหม
โอ้โห
ไอ้กล่องเหี้ยนี่ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย
เออทำได้
นี่เนื้อ
ฮัลโหล
กูจะเอากล่องนี้มาเป็นกล่องอุปกรณ์
ดึงไงอ่ะ อ๋อ เย้ ของพลาสติก
แพลวกูฆ่ามาร์คกูฆ่าฉลามนะเว้ย
เอาไฟมาเติมหน่อยเนื้อ
ของเต็มเลย
มาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกแล้วเหรอ
ไม่สุกเลยเนื้อไม่สุกเลย
เดี๋ยวหาไม้อยู่ใจเย็นนิด
มึงมาอีกแล้วเหรอมาฉลามพี่อ่ะ
เฮ้ย
ไรนะของนะ
เดี๋ยวคุณใส่กล่องให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูไม่ไหว
เอากูจะลื้ออุ้ยกูจะตายแล้วกูเพิ่งเห็น
กูไม่ไหว กูไม่ไหวกูว่ากูไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยกูตกน้ำอีกแล้วกูตกน้ำ again and again
ขอกินน้ำก่อนนะครับขอกินน้ำก่อนนะครับ
เกม เกมเกม
เดี๋ยวจะย้ายที่ทำน้ำ
ต้มเพื่อเลยต้มเพื่อเลยต้มเพื่อเลยเร็วๆมาร์กจะตายมาร์กตายมาร์กตาย
เผื่อด้วย
อย่าตายเด็ดขาด
มาร์กตายมาร์กเลิก มาร์กไม่ลงน้ำ
อย่าตายเด็ดขาด
กูมีไม้อยู่ในตัวกู80 อัน
นี่ยัดนี่ไม้วางข้างกล่องเครื่องมือตรงนี้
กูหากล่องไม่เจอ
ยังไงมึงขึ้นยังไงมึงแพนี่ขึ้นยังไง
นี่ เฮ้ยขึ้นเก็บของ
ได้แล้วอยู่กูอยู่กูอยู่กูเนี่ยของขวามือเนี่ยเพียบเลย
เหมือนกัน
เฮีย เฮียแล้วเฮียแล้วกูโดนกัดตาย
ใส่กล่องก่อน
ไหนกล่องไหนเนี่ยกล่องไหนเนี่ยพ่อ
ใส่กล่องดีกว่า
ยัดเข้าไป
มาเอาอันนี้ไปอันนี้ไป
ไปน้ำสูงมากกูกลัว
ปาติกอะปาติกปาติกทำไมเชือกไม่อยู่ตู้นี้ล่ะกูใส่ไว้ตู้นี้นี่
นี่
ไหนตู้นี้ใช่ไหม
ไอ้มึงข้างหลังอะข้างหลังกล่องเยอะมากนะ อย่าแล้ว
ตู้นู้นของหลอมตู้นี้ของครับ
ตู้ไหนของครับ
เนี่ยตู้ข้างกับโต๊ะค้าอ่ะ ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นของจิปาถะ
ฉลาม น้องกำลังจะมากัดงำ
ไหนไหนฉลามอยู่ไหนกูจะแทงหน้าให้
โอ้ยกล่องเต็มเลยข้างหลังอ่ะตรงกูอ่ะ
โอ้เชี่ยเออเยอะจริงว่ะ
มึงอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยย้ายไปพัดเรือก่อนแล้วใครเอาใบพัดเรือขึ้นมาสูงจังวะพ่อ
มึง มึง
<laughs> เนี่ย ของจิปามันจะได้ไปเร็วขึ้นไง
เอว
ฮะ
เอว
อะไร
เมื่อกี้ลงไปอะไรไม่รู้
ไม่เส
ล่วง
ของครับ
มาแต้มกูกำลังพาเรือเข้าไปหากล่อง
โดนเพื่อนโต
สมบัติ
ถ้ากูออกมาใหม่ก็เข้าไปสิ
เตาครับ
แล้วเราจะเอาของที่อ๋อนี้เหรอ
นี่นะ
มาเก็บขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยน้ำอยู่ไหนวะน้ำหมดยังวะ
หมดแล้ว
ฮะ
ตอนนี้สีเหลืองแล้วเขาลงไป
ปิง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 
โอ้มึงปล่อย
ของครับ
ของใหญ่ลอยหนีทิ้งไปเลย
แต้มขออาหารหน่อยดิวะ
ไม่ไปเลย ไอ้คือเขาไม่ได้กิน
โอ้ยน้ำไม่พอเลยกูว่าดูตรงนะ น้ำไม่พอ
ทำเพิ่มทำเพิ่ม
เออ
ต้องพอ
อืม ว่า
ทำไมกูลงน้ำแล้วแม่งฉลามพุ่งจะหากูวะไอ้เหี้ย
อืม
เฮียจะตายนี่หว่าเพิ่งมีของกิน
กูตายไม่ได้ของกูเยอะไอ้เหี้ยในตัว
มันปลามีน้อยจังเลยครับ
ตกหมูเต็มเลยทาง อะไร
ปลาในตู้นี่กูแดกหมดแล้วนะ
โอ้กินเยอะจังวะไอ้อ้วน
จริงๆไม่รู้
อ้วนนะนี่
มันจะไม่เยอะได้ไงล่ะก็โตโจที่ปิ้งก็ไม่มีให้ปิ้งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวทำที่ตู้ทำกับข้าวดีกว่า
แค่หัวแค่
แต่
นะ
เกือบครึ่งหนึ่งนะน้ำเป็ดอะทำด้วยนะ
เมทัลสอง
เขาจะ
ไอ้ห่ามกูต้อง
เอาจริงหรือเปล่ากูแล้ว งง
พลาสติกสาหร่ายน็อต
น่าจะ
เมื่อไอ้ที่ลอยๆมันมีอะไรสำคัญไหมเปิดกูเห็นกูก็หยิบ
ก็ 15,000
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยมึงเออนี่จริง
ทุกอย่างที่รออยู่สำคัญหมดเลย
แต่ตอนนี้พลาสติกไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะพลาสติกเยอะเลยพลาสติกเป็น
ซื้อโปร แต่โปรสอง
ไม้
ร้อยอัน
สิ่งที่สำคัญคือไม้และ
15,000 เพิ่มอีกหมื่น กี่บาทก็ได้
ใบไม้
แต่ว่ามันอะไร
โปรนะ
ใครเปิดอะไรดูวะ
ใช่พ่อแพรพูด
เอาเหรอ
มันก็ 256แล้ว
เชียเสียงอย่างเพราะอะ
ตอนแรกทามจะด่าพอรู้ว่าเป็นพ่อแพ้ปุ๊บ
ไม่
แล้วมันเท่าไหร่
ทามชมเลย
เสียงเหมือนวิทยากรใน
โปร
YouTube อะมึง
9
เคยฟังปะ
อะไรก็โปรอะไร
กินง่วงๆมา
ที่โปร13อะธรรมดา
พี่เสนอ
เหี้ยดีเหี้ยนะ
แล้วมึงบอกกับวิทยากรใน YouTube อะก็คือง่วงทุกคน
ก็
อืม
เท่าไหร่20,000เอ้ย
เฮ้ย
อืม
38,000เท่ากันแหละกับได้รถซี
ไม่ใช่โปรธรรมดา
โปรธรรมดาคืออะไรอะ
กูต้องทำที่ตำ
ไอ้ไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่โปรไอ้
ที่ทำซุปให้ แล้วล่ะ
โปร
699
นี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่โปรโทรศัพท์
ไอ้ที่หลอมอ่ะอีกเพิ่มอีกเยอะ
โปรอะไร
เพิ่มหมดแล้ว
13 โปรอะธรรมดาไม่ใช่โปรแม็
เออ
ครับไม่ได้แล้ว
กอะ
13โปรธรรมดา
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ๆตอนนี้มึงทำอะไรหลอมสไลด์เหรอ
หรือ
อ่าใช่จะเอาสาหร่ายไปทำเตาทำอาหารให้เดี๋ยวไม่มีนะ
โปร 13อะธรรมดามันเท่าไหร่
ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดู
มันก็ซื้อใหม่มันดีกว่าแพง
แล้วทำไมไม้มันไปอยู่อย่างนั้น
ไอ้ปีสัก 13,000
พอ
อ้าวทำไมมันไม่ไปอ่ะ
น้ำ พอน้ำใหม่จะตายแล้ว
อ๋อไปอยู่ไปอยู่
มึง อ่า ถ้าพ่อจะซื้ออันนั้นแพลก็จะแลกของแพลทำไมของแพลต้องโปรแม็กอะแพลเข้ามาเอากับพ่อก็ซื้อของพ่อเอง
อุ้ยมันมีกล่องด้วยเหรอทำไมกล่องได้เยอะจัง
หืม
เขา
เอาพูดถึงเขา
เขามาซื้อของเรา15,000เนี่ยเขาเพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทเขาก็ได้นั้น
ว่าไปเรื่อยเพิ่มอีกตั้งหมื่นกว่านะ
ได้ ก็หมื่นกว่า
เกมเลือกหมดยัง
โอ้ยขอแก้วน้ำหน่อยจะตายแล้ว
อะไรนะแตม
นี่อ่ะแก้วน้ำกูไป
ยัง กูทำหลายอย่าง
อ่ะ
เอา
นี่
อยู่ไม่เอาแล้วกูโฟกัสอันเดียวแล้ว
กูไปก่อนนะเอากูไปก่อน
อ้าว
มึงแล้วแก้วกูหายไปไหน
แต่เอาของกูไปก่อนแต่หยิบแก้วน้ำกูไป
อ่ะไม่รู้ว่าไหนมันใกล้สุดวะ
ให้เด็กกูครับแก้วใหม่เลยกัน
อืม หมื่นอันนั้นมันกี่บาทคุณพ่อมันโอ้โหมันก็ไม่ใช่ถูกๆมันก็30,000เหมือนกันนี่
คืออะไรอ่ะ เนี่ย
ขายไม่ได้ก็มาเอากัน
ทามมาไป
หืม
เก็บไปดูหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ
นี่เหรอ 13โปร 38,000ก็เริ่มต้นที่
เอามาไป
แตมมันคืออะไรอ่ะ
38,000อ่ะ
ไหน
แหม
โปรธรรมดาเนี่ยกันเนี่ย ค่ะความจุต่ำสุดเลยเนี่ย
กล่องพัสดุไง
โอแม็กเริ่ม42,000แพลว
38,000 เนี่ย
เอาเลยเนี่ย
ได้
ค่าเงินมันเปลี่ยนแพลว
เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เดี๋ยวมึงโดนอะไรพวกเนี้ย
แพลว
เก็บไม่เป็น
แพลว
12,000
42,000นั่นมันตัวโปรแม็กไงเริ่มต้น
ไอ้
แพลวแพลว
อะไรอะไร
ค่าเงินมันเปลี่ยนราคามันเลยขึ้น
อ๋อค่าเงินเปลี่ยนราคาขึ้นเพื่อนแพรบอก
ปกติมัน39,900ใช่ปะล่ะ
ถามจริง
ใช่ค่าเงินมันเปลี่ยน
อันนี้ 38,000อย่างเงี้ยเหรอ
38,000มันตัวอะไร
ตัว ไอโปรธรรมดาตัวธรรม
ตัวต่อเฉียน
เออถ้าเกิดโปรแม็กอะถ้าเกิดราคามันไม่ค่าเงินบาทไม่อันเนี้ยมันได้เยอะ
ราคาเท่าไหร่ ไอสัตว์เอ้ย
เกมทำไม
ให้มัน
กำลังไปตกปลาแล้ว
กล่อง
เกมเวลากดเข้ากล่องอ่ะกดชิปไปกดชิปแล้วมันจะเข้าอัตโนมัติ
ไอ้มาร์ค
ฝากเก็บด้วยแต้ม
ว่าอะไรว่า
แล้วมันก็จะรวมอัตโนมัติเลย
ฉลามไล่
เออกูรู้แล้ว กูแทงมันตายไปตัวนึง
ติดเอาติดก่อน
เยที่
แค่ในน้ำเนี่ยเหรอ
ใช่
มันแทงได้ด้วยเหรออุ้ย
กูจะตายแล้วตอนนี้กูจะตายแล้ว
อุ๊ยแล้วกูก็ตกลงมาแทนอุ้ยใต้เรือดูดเรือ
กูจะทำที่ดักเพิ่มนะ เฮ้ยไม่
เออถามต้องทำที่ดักเพิ่มก็ดีนะ
ยังทำที่ดักเพิ่มไม่ได้เพราะว่าจะต้องทำให้เต็มก่อนลืมเลย ทำอาหาร
ใบไม้อะใบไม้ไปทำอะไรมีใบไม้11อ่ะ
เอาใส่กล่องเลยทำ
อยู่
ไม่
เชือกเลย
ไหนอะ
ใบไม้กดครับเชือกได้เลยไม่ต้องเสียเวลา
ครับเชือกเลย
หรอ
อืม
เนี่ยของมันก็ติดได้ไม่อั้นเหมือนกันนี่หว่าเนาะ กู
น้ำไปไหนอ่ะ
ไปเก็บของกันเพื่อน
อ๋อว่ายเรามาเก็บก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ระวังฉลาม
ใช่ครับ
15,000 38,000ลดต้องโอ้โหคุณพ่อเขาบอกเขามีงบ15,000แล้วเขาเพิ่มอีก15,000ยังไม่ถึงเลย
เป็นจะพังนะ
อีกประมาณ25%ตอนนี้เหลือ25
ใช่ไหมมันแป๊บเดียวแต่ถ้ามึงทำมันอันเก่าเอ้ยอันเล็กอะ แป๊บเดียวมันพัง
บานพับนี่มันเอาไปทำอะไรได้วะกูจำไม่ได้
โอ้ครับได้หลายอย่างเลยเอามาใส่ที่หลอมเลย
บานพับนะบานพับนะ
ใช่ใช่
บานพับใส่ที่หลอมเหรอ
ระวังครับ
ไม่เอามาใส่กล่องที่หลอมเลยเดี๋ยวจะเอาไปทำเลย เอาไปทำหม้อให้แต้มอ่ะไอเอาไปทำไอ
เออ ไอ้ทามถ้ามึงทำที่ดักข้างหน้าตรงเนี้ย ก็คือแบบดักได้เยอะกว่าข้างหลังอีก
มันจะติดข้างหลังอะดิ
เราหันเรือผิดทาง
มันจะทำข้างๆขึ้นไปอีกอะ
เออ
ตอนแรกก็ทำล้อมอะแต่ก็ กำกึ่งกำกึ่ง
ไม่กล้ามแล้ว
กำกึ่ง
ตกใจแล้วก็
เอา
กำกึ่ง
เจ็บ
ล้อมไปเลยทำล้อมก็ดีทำล้อมโอ้โหกูจะตายแล้วเว้ย
กำกึ่งแล้วก็กำกึ่ง
ไม้เอาใส่ไว้ไหนวะ
เนี่ย
ไม้ตู้ไหนวะ
ตู้กูเปิดอยู่เนี่ย
นั่นน่ะไว้ข้างๆโต๊ะครับ
ข้างโต๊ะครับเลย
มึงพลาสติกเราเยอะไปแล้วเปล่าวะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
มันต้องใช้มึง
ตามดูไม้
กูกำลังละลายสิ้นเปลือง
กูเก็บมันได้อีก80อันเพื่อน
นะ
โอ้ยอย่านะมึงขอร้อง
เชือกอีก20อัน จัดไป
ระวัง
ยากเลย
เน้น
จะล้อมละ
โอ้โหรอด
เด็กน้ำก็ เติมพลัง
อืม
ช่วงนี้หลอนเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวแล้วหอกมันอยู่ในนี้ได้ไงวะ อ๋อต้องครับกล่องของใช้ใช่ไหมอีกกล่องหนึ่ง
หอกกูหอกกูไอสัตว์หอกกู กูว่าแล้วหอกกูไปไหนถามอยู่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ตอนจะหมดแล้ว
จะทำกล่องของใช้เอาบานพับมาเลยใช้ละ
ไอ้แต้มไอ้ตู้ไหนใส่พวกมันได้วะกูจะเอาไปใส่
โอ้ย ตกใจ
เนี่ยตู้อาหาร
ไป
เราใส่ตู้อาหาร
อุ้ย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 ทำไมโยนเกินช้าของอาหารหมด อ๋อ อาหารหมด
ไม่ใครโยนอะไรทิ้งเมื่อกี้นะ โอ้โห
กูโยนเหี้ยทุกอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน
ขอก่อนนะกำลังปิ้งอยู่อาหารโอ้โหหมดอะไรแถวเยอะแยะในกล่องอ่ะ
ไม่ในเหมือนหมายถึงตัวเขาเนี่ย
เฮ้ยฉลามกัดฉลามกัด
เขาหน่อย
ไหนอยู่ไหน
กูเดินช้ามากมึง
ฉลามบุก
อยู่ไหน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 ฉลามอยู่ไหน
ต้องได้อาหารก่อน
ไม่ว่า
เหี้ยมันแดกไปแล้วไทม์ไม่ทัน
มันแดกที่คราฟมึงไปแล้วครับ
พี่ครับอะไรอ่ะ ฮะ
ก็ที่คราฟอ่ะ
พี่ครับอะไรวะ
งง
ทำเตาก่อน
ด้วย มึงนะกูหิวน้ำในชีวิตจริงกูแล้วก็ลงไปกินน้ำได้เลยปะเนี่ย
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ได้แต่ว่า
มันเป็นน้ำเค็ม
มีจริงไหมเหรอ
ไม่ใช่ชีวิตจริง กูยืน
เหี้ย
FK ได้นานแค่ไหน
โอ้ยพักนึงอ่ะนาน
นานอยู่กู
เอาสเต็กเหล็กมา
นานอยู่นานอยู่
อาบน้ำประมาณ5 นาที
หา
จริงๆกูไปอาบน้ำไงแล้วกูก็เดินกลับมาว่ากูลืมไอ้
เลยชา
มึงต้องซัดให้อิ่มก่อนนะ
เหี้ยกูก็อาบ
มาแล้วแต้มทำกับข้าว
เออ
นี่แน
เฮ้ยเมล็ดแตงโมวะไหน
่
แตงโมวะไหน
แต้มทำกับข้าวเร็ว
เนี่ย เก็บเลย
เอา
เอ๊ะนี่เดี๋ยวกูจะไปเท
ไปเลยไปทำกับข้าว
เอาโหแต่มันต้องใช้มันที่ไม่ได้ปิ้ง
เป็ด เบ็ดนี่มึงอยู่ไกลดีเนาะไอ้เหี้ย กูตกได้ถึงนี่เลยเหรอ
มีอะไรจะบอกกูปิ้งไปแล้วดิ
ฮะ
กูเอามันกับไอ้นั่นปิ้งไปแล้ว
กูมีในตัวกู
มันใช้อย่างละสี่เลย
รู้กัน
กูมีแค่สอง
แต้มเบ็ดแตกแล้วแต้ม
เอาของกูไป เรียกว่าของกูไป
ผมไม่เลยไม่มีที่ให้ปิ้งปลาเลย
เฮ้ยมึงมาร์คจะตายมาร์คจะตายของเต็มตัวมาร์คเลย
ได้กูได้แล้วกูได้แล้ว
นี่
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เอ้ย
นี่
นี้เหล็ก
อ๋อกูรู้แล้วทำไมกูจะตายทำ
ทำไม
ตีนกบกูหาย
เดี๋ยวนะ
อ้าว เชือกเอาไว้ไหนนะนี่เหรอ
เฮ้ยไม้หมด
มึงเชือกเอาไว้ไหน
มันเหรอ
มึงพูดมาได้ไงว่าไม้หมด
นี่
เดี๋ยวนะไม้ในตัวกูเนี่ยหมด
แต่ก็กู
มีคนเรียกไอ้แตงโมอยู่ไอ้เชือกนะ
โอ้นั่นมันเม็ดแตงโมโอ้นั่นมันเม็ดส้มโอ
เฮ้ยแล้วเชือกหายไปไหนหมดวะกูใส่เชือกไปเยอะมากเลยนะ
อยู่ที่กูสามอันนะไม่รู้อยู่ไหนมาเลย
อ๋อเอาไปใช้หมดแล้ว
เป็น20 อันอ่ะนะ
ใช่เรียบร้อยเกลี้ยง
เงียบจริง
เอาให้วางไว้ตรงไหนเชือกตรงไหนคือที่เก็บ
เนี่ยข้างโต๊ะครับของครับต้องวางไว้ข้างโต๊ะครับส่วนเครื่องมือเครื่องใช้วางไว้ข้างแมว
อิงฝากเอาปลาไปปิ้งด้วยนะเพราะว่าช่องมันเต็มเวอร์
จะโดนฉลามแดกอีกแล้ว
จริง
ห้องเต็มแบบเต็ม
ดีมากเพื่อน ดีเลย
หามขาตีนเป็ดให้หน่อยดิ
ที่เป็ดเหรอ
ตีนเป็ดกับถังออก
มึงใบไม้กูมี20 บาท
<laughs> ไอสัตว์ ของที่มึงต้องการคือของที่ใช้แบบ ใช้เยอะอะ
ใช้ไรขาดอะไรขาดอะไรเดี๋ยวกูไปจัดหามาให้
ขาดสไลด์
อามี่ครับ
สไลด์ก็เอ้ามึงเอาไปไว้ไหนหมดอะกูเก็บมาให้เป็น 20 อัน
หมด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 แล้ว
ไม่ทำอะไรอะ
เนี่ยอยู่ในมือถ้ามึงเอาตีนเป็ดก็คือหมดแล้ว
อามี่ครับเสาอากาศให้หน่อย
มันทำไรสาระกูด่านะ
ยังไม่หมายถึงว่า20อันเอาไปหลอมตอนนี้เหลือ8อยู่ในมืออีก 5
เฮ้ย อ๋อในแฟด
โอ้ยทาม
ฮะ
หิวน้ำ
กินสิ
น้ำหมดน้ำไม่มีเลยเหรอ
ยังไม่ได้แก้เหรอ
มีเจมเต็มทุกอันเลย
มีเต็มทุกแก้วเลย
ไม่กินไม่ได้อ่ะ อ๋อ
ในแก้วดิ
โอ้ยกระหาย กระหาย ตันหมดตันหมด
มาแล้วไทม์กับของสิ้นเปลืองของเขากำลังจะมาแล้ว
ตันหมด ตันหมด
โอ๊ยโอ๊ยหน้ามืด เอาน้ำหมด
ขาดอะไรแพลว
น้ำ
น้ำใช่ใครก็ขาดน้ำบอกให้
ที่ทำมันทำเหี้ยอะไรกับมึงมันดูดิมันทำเปลืองชิบหาย
ฮะ
มันทำโคตรเปลืองอ่ะไอสัตว์
ต่อเรือ
ไปโยนเลยทิ้งนะ
ขยายแบบใหญ่เกิน
ต่อเรือจะได้หมดไง
เชือก ตะปูตะเปออะไรเนี่ย
เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นไม้ไม่เป็นร้อยอัน
หมดแล้ว
ใช่ไม้เป็นร้อยอันอ่ะเหี้ยทามันเอาไปสร้าง
ใส่ไปให้แล้ว
ไว้หมดแล้ว
เรือแหลกเลยเนี่ยมึงดูดิกระตุกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยเออเออเหมือนกัน
ตกเลยไอสัตว์
อ้าวกูที่กระตุกมากๆอยู่แล้วนั้น
ไอ้เหี้ยทามันสร้างเยอะเว้ยมันเลยกระตุก
อ่าไงไป
เดี๋ยวนะ
ระหว่างที่มันสร้างอ่ะไอ้เหี้ยมันกระตุกเลย
เอ้าใครมาเติมเต็มตรงนี้กูนะ
น้ำได้แล้วน้ำได้แล้ว
ทำไมเอาออกเลยมันทุบออกไปเลยนะ แล้วไหนที่เหดักอ่ะ
นี่ไง ไล่อยู่เนี่ยไล่ทำอยู่
เออเชี่ยไม้เป็นร้อยอันอ่ะหมดอ่ะไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
นี่
กูก็ว่ากูแหละ
ใจลมๆ
ไอ้เด็กเหี้ยนี่มันทำ
น้ำ ได้แล้วโอเค
ของไร้
มี
เฮ้ย
สาระ
นะจ๊ะมีมีดนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินมันกิน
ทำไงอ่ะกูไม่มีอะไรจะทำเลยอ่ะ
เออ ซ่อมเออซ่อม
กูมีมีดโกนมีดโกน
น้ำอย่าส้มใส่มันมันเปื้อน
เปลืองเว้ย
ใครเขาเอาเอา
เสียขึ้นมาเสียขึ้นเรือเสียขึ้นเรือ
<laughs> ไอ้มาเห็นกูด้วยเหรอบริษัทเดนเมสแอบลงไปตาย
ใครเขาทิ้งอะไร
คือเรือมันดันไว้เสคือเรือแบบเหมือนมันดันเราอะ
เต็มเลย
อ๋อ
ใครเขาทิ้งใบไม้อะทิ้งทำไมอะ
ใครสักคนที่ทิ้ง
ไม่ทิ้งใครทิ้งใบไม้อย่าทิ้งเลยนะตีมือเลย
ใคร
ใบไม้สำคัญ
มีคนทิ้งใบไม้
ที่
โอ้ยทอก
กูเองแหละ
จริง
ไอ้ทำมึงปิดเรือปิดรูเรือดีๆดิไอ้ชิบหายกูเดินตกแล้วกูขึ้นไม่ได้เนี่ย
เอาของหมายาก
นี่ไง
นั่นไงตกเหมือนกันโอ๊ย โอ๊ยน้ำมันดูด
พูดเลยนะ เรือมันดูด
ดูดเหมือนอะไร
เลยชงมันชงแล้วมันชงแล้ว
เรื่องคอมันอะไรมันเรื่องอะไร ยังเขียวเขียว
ไม่คิดว่ามึงจะ ไม่ตอบโต้กู
อย่างโยนทิ้ง
มันลอย
เอ้ยหาใบไม้หาใบไม้
จะเอาอะไรจะเอาเชือกเหรอ่ะ
ใช่ก็จะทำล้อมก่อนไง
จะ
ก็กูเอาให้ไปแล้วเป็น10นะ
บอกหมดแล้ว
หรือฝั่งนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะจริงๆมันต้องไปติดฝั่งนู้นอยู่ดีอะว่าไหม
ไม่ใส่ไม่ก็ติดไปแล้วติดไปทั้งนั้นไม่ใช่
ฮะ
ทำไปแล้วก็ทำให้ล้อมเลย
ไม่ใช่ดิแถบเนี้ยแถบเนี้ยแถบเนี้ยที่กูเว้นเนี่ย ไม่ต้องทำดีไหม มันก็ไปติดฝั่ง
เผื่อมันปาดไงเผื่อมันปาดไม่มันไม่ติดบางทีก็ไม่ติดเพื่อนมันใส่เผื่อมันบั๊ก
ข้างหลังอยู่ดี เอาเหรอ <laughs>
กูจะมาเอาอาหารในแต้มอยู่ไหน โต๊ะอาหาร
จริงๆถามไม่ต้องขับเที่ยวมันต้องเอากระลาตักอะไร
กูอยากจะย้ายน้ำกับเตาทำอาหารไปไว้ขอบเรือสุดๆเลย
มึงนี่มึงจะ
ใช่มันควร
ก็ตักน้ำ
มึงเรื่องเยอะ
ย้าย
ออกดิ
จัง
ไปเว้ย
เดี๋ยวกูตักให้กูตักน้ำตักน้ำให้
ฮะ ไม่มันแบบเห็นไอ้เสตก
อันแรกตัก
ใช่แล้วมันเดิน
ไอ้แต้มต้องวิ่งมาทำกับข้าวอะ
อันแรกตักได้เลย
ไม่ตอนแรกมันอยู่ริมมันเลยไม่ได้วิ่ง
ใช่แล้วมึงอ่ะสร้างเรือขึ้นเว้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เรือมันใหญ่ เฮ้ยจะตายเฮ้ย
ไว้ให้ละ
ไก่หมด
ให้ไว้ตรงไหน
เข้าเกาะไหมจะเข้าเกาะไหม
เอาไว้ตรงไหน
ก็ดิ
จะเข้าเกาะไหม
เดี๋ยวแค่เดี๋ยวกู เรียงก็ได้
เอาเดี๋ยว